คอนเทนต์มันสิแนะนำ
สวัสดีครับ
ผมประมาณสิบห้านาที
ผมชอวัชรพลนะครับ
มันเปิดไวไฟให้เป็น
พาคุณผู้ชมมาดูงานรถไถกันหน่อยคุณผู้ชม อยู่กับน้องซีโน่ครับ คนดังนะ ดันกองดินคุณผู้ชม นี่น่าจะเพิ่งลงไปสองรถนะครับสองดัม คุณแม่คอยยืนให้กำลังใจครับ อยู่ข้างๆ โอ้ โบหอนดีจัดคุณผู้ชม โอ้โห แต่งสปริงกวนามาด้วยนะนี่ เด็กน้อยนะครับ น่าจะอยู่ น่าจะไอประมาณปหนึ่งปสองนะ น้องน่าจะขับไปตั้งแต่อยู่อนุบาลนะ ที่ว่าไม่อยากไปโรงเรียนนะครับ อยากมาขับรถไถ <laughs> ฝีมือฝีมือ โอ้ คูโบต้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์คุณผู้ชม ไฮดรอลิก shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ต้องหยุดรถนะครับ อ๋อนี่ลงนี่คันหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้รถเสี่ยโบนะ หรือว่าช่างโบ วัยรุ่นทุนน้อย dump truck นะครับ
คันนี้สับยกไม่ใช่บ่ตอนนี้
มามามาครับ
เทนี่นะ
อ่ะ
อ้าวตรงนี้ก็ตรงนี้
อันนี้รถ ทีมเสี่ยเป้นะนี่ เป้ธีรพงศ์
แอร์อีด้วยนะ
น่าจะเป็น แปด อี อะพี่ แปด อี เหรอ สองสี่
ทำมาเลยไม่ดูเลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว เดี๋ยวหลบเด้อหลบเด้อหลบวิถีนี่ อันนี้สับยกนะคันนี้นี่ <laughs> อ๋อ ใครขับแล้วนี่ โอ้ ตาแกมาคุม นี่ตาแกมาเดินคุมนี่ก็เลยไม่กล้านี่ นี่เท่าแก่รถนี่เดินคุมอยู่นี่ <laughs> ก็เลย เท่าแก่มาคุมปกติยกแล้วนี่ <laughs> เอามาดูเดก้ากันหน่อยครับคุณผู้ชม แพ็คคู่มันเลยนะเดก้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดก้ากันต่อนะครับ แม่แต่งได้หล่อดีเหมือนกันนะครับ ติดสติกเกอร์เพชรสมวงการโยธา น่าจะเป็นรถร่วมสสแก้วนะครับ อ่า โอ้เบรกดีแท้ <laughs> อัดมาเต็มกล่องเลยครับคันนี้คุณผู้ชม เดก้าเหมือนกัน อ่าซีโน่ ดันเข้าไป มาดูไอ้ตัวเล็กครับน้องซีโน่ โอ้ นี่โอ้โอ้ กองหนึ่งน้องมันเอาสองทีหมดคุณผู้ชม <laughs> โอ้ เอ็ม แปด เอ็ม เก้า มีไอนะครับนี่ เอ็ม หกสอง แรงขนาดนี้นี่ไม่ต้องไปซื้อแล้วนี่ เอ็ม แปด เอ็ม เก้า นี่ โอ้ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้รถดำลงก่อนครับ ให้รถดำเทดินก่อน ไปรุ่นทุนน้อยครับ กับเจ้าโคตา เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง
ถอยมาถอยมา เย้ เข้าไปเข้าไป ง่ายเลย เดี๋ยวจะมันจะอ่าน เข้าไปเข้าไป จุดกลางดินแหละเท่เลยเด้อ
โอ้ เอ็ม หกสองนี่ท่อ อย่างลั่นคุณผู้ชม ไป โอ้ ฟรีครับฟรีกินดินเยอะไป น้ำหนักเบาครับ อ่ะ มาดูยางก้าวคันแรกนะครับที่จะเท อ๋อเรียบร้อย มาครับดำยางใหญ่อีกคันคุณผู้ชมเดก้านะครับ โอ้ ช่างเอี่ยวครับโอ้โห อ่ะโอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวจัดให้ชมอีก part นะครับ